ฉะนั้นเนี่ยการรีวิวก็ค่อนข้างมีผลต่อการตัดสินใจซื้อมากๆเลย เดี๋ยวนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยเวลาจะซื้อของชิ้นหนึ่งอะค่ะต้องไปดูเหมือนคนที่เคยใช้บริการมาแล้ว หรือว่าเคยกินเคยทานเคยทำอะไรมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปดูว่าคนอื่นอะเขามี feedback ยังไงในการใช้ของของของแบรนด์นั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรีวิวก็ค่อนข้างมีผลต่อการตัดสินใจซื้อมากๆเลย การ ใช้อินฟลูเอนเซอร์นะคะมาเป็นเหมือนคล้ายๆกับกึ่งการรีวิวสินค้าค่ะ มันส่งผลต่อความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งคือ <coughs> บางบาง เค โอ แอล อะค่ะเขาใช้สินค้าจริง แล้วก็ลองใช้ในส่วนของ Product แล้วก็เหมือน สามารถที่จะรีวิวสินค้าได้ มันแล้วแต่คนเนาะอาจจะบางคนก็อาจจะตรงไปตรงมา หรือว่าบางคนอาจจะ ถูกจ้างมาแล้ว แล้วก็มารีวิวในสิ่งที่มันเป็นด้านบวกอย่างเดียวอะค่ะอันนี้เป็นสองมุมเนาะหมายว่ามันอาจจะมีผลกับไม่มีผลก็ได้ แล้วแต่อะค่ะว่าอันนั้นมันดูเป็น advertorial หรือว่ามันเป็น testimonial ของจริง มันแล้วแต่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจว่ามันเป็นแบบไหน สำหรับพี่พี่คิดว่าอาจจะเป็นนาโนค่ะเอ่อนาโนเนี่ยอาจจะดูแต่ว่าจะต้องเลือก nano influencer หมายถึงว่า specialist ในด้านนั้นๆที่เราอาจจะต้องไปใช้บริการเขา อย่างเช่นสมมติว่า อาหารมันอาจจะกว้างเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ่อสายสกินแคร์น่าจะดูเหมาะสมสุด อาจจะเป็นคุณหมอในการรับรองอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้สินค้าดูน่าเชื่อถือมากขึ้น มันแบ่งสเกลแล้วก็แบ่งเลเวลหลาย ๆ อย่างนะคะ นาโนมันก็คืออาจจะมีผู้ติดตามตั้งแต่ประมาณศูนย์ถึงประมาณหลักร้อยหลักพันนะคะ แล้วก็สเกลขึ้นไปอาจจะเป็นจริงๆไมโครกับ macro เนี่ย สเกลต่างกันเยอะมาก ๆ เลยไมโครอาจจะอยู่ระดับประมาณหลัก สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น นะคะ แต่ว่า macro ก็อาจจะเป็นระดับหลักล้าน หรือว่าเป็นเซเลบริตี้นะคะเซเลบริตี้ก็หลักประมาณล้านขึ้นหรือไม่ก็เกือบสองล้านนะคะ ค่อนข้างมีผลต่อการตัดสินใจซื้อ สินค้าค่อนข้างสูง เพราะว่าหนึ่งคือมีสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ชื่อซอทอลอันนี้น่าจะยกตัวอย่างได้ ก็คือว่าเป็นสินค้าที่ทำความสะอาด พอสมมติว่าเราส่งสินค้าพวกนี้ให้กับตัวอินฟลูเอนเซอร์ที่ตรงสายในเรื่องของการทำความสะอาด แต่ว่าแบ่ง segment เป็นเช่นแม่และเด็ก หรือว่าในการทำความสะอาดเหมือนกับโรงพยาบาลสัตว์ขนาดเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำส่งผลให้มีผลต่อยอดขายในการที่ลูกค้าก็คือเป็นภาพจำที่เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแต่ราคาถูกกว่าเดทตอลประมาณนี้ค่ะ ส่งผลนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือสมมติว่าเราใช้หนึ่งคนนะคะมันเหมือนกับเอ่อคล้ายๆกับเป็น word of mouth เนอะเราเคยใช้บริการสินค้าตัวนี้เสร็จปั๊บเพื่อนของเพื่อนของเขาอาจจะเป็น community เดียวกันหรือว่าเป็นสมมติอย่างเช่น segment ที่น่าจะ สามารถส่งต่อในเรื่องของรีวิวได้ก็คือแม่และเด็กนะคะเขาจะเชื่อถือว่าคนเป็นแม่ในกลุ่มเดียวกันนะคะจะเชื่อถือกับกว่าคนที่เป็นที่ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆหรือว่าไม่ได้เคยมีลูกมาก่อนนะเขาก็จะไม่ได้เชื่อถือแบบนั้นนะคะ อาจจะมีในส่วนของการเป็นส่วนลดในครั้งต่อไปนะคะหรืออาจจะให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งของพิเศษอย่างสมมติพี่เคยซื้อของชิ้นหนึ่งค่ะไม่รู้ว่าเจ้าไหนแต่ว่าให้เป็นคล้ายๆกับของมาเป็น gift หรือว่าเป็น Post-it หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ฝากรีวิว ก็มันอาจจะมีสินค้าที่เป็นต่างตอบแทนกันให้กับลูกค้าก็ได้ค่ะเพื่อที่จะให้เขารีวิวให้เรา จริงๆสิ่งที่ลูกค้าต้องการอะนะคะคือการที่นอกจากคำขอโทษแล้วค่ะคือการมี solution ให้กับลูกค้าสมมตินะคะว่าของแตกหักเราสามารถที่จะส่งมอบให้เขาได้ใหม่ไหมแล้วก็ส่งมอบกี่วันลูกค้าอาจจะไม่ได้เอ่อเพราะว่าเราด้วยการที่เราสื่อสารกับมนุษย์นะคะ การขอโทษไปอย่างแรกแต่ว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อว่าเราจะมีการแก้ปัญหายังไงให้กับลูกค้าก็คืออันนั้นอะจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดแล้วอะค่ะ มีแบรนด์หนึ่งที่พี่อย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ว่ายกตัวอย่างคือเป็นแบรนด์ซอทอลที่ทำให้ลูกค้านะคะ ก็แบรนด์นี้เนี่ยเอ่อเราส่งให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแล้วเราก็คัดเลือกทั้งหมดนะคะประมาณ ยี่สิบ อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นอยู่ในสายที่จะต้องใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเช่นเลี้ยงสัตว์นะคะหรือบางครอบครัวเนี่ยมีเด็กเล็กนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เหมือนได้รับมาตรฐานการรับรองนะคะอันนี้เนี่ยก็คือส่งผลต่อยอดขายของเขาเพราะว่าเราไป track ช่วยเขา tracking นะคะแล้วก็ลองมอนิเตอร์ยอดขายว่าจากที่เขาทำไปสมมติว่าส่งของไปให้รีวิวประมาณยี่สิบคนแล้วก็เอ่อเราเลือก select มาแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะส่งผลต่อยอดขายเขาไหมก็คือผลตอบรับของยอดขายของเขาค่ะสมมติตอนช่วงระหว่างที่ทำอินฟลูเอนเซอร์ประมาณยี่สิบคนเนี่ยก็ถือว่าเติบโตในระดับที่พึงพอใจค่ะ